ECT 211 ประกาศทัวร์คอนเสิร์ตกดบัตรพรุ่งนี้ 12 นาฬิกาไม่ต้องคิดซื้อเลยจ้า
Oh my god.
วันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะได้กดบัตรคอนเสิร์ต NCT 211 คอนเสิร์ตที่เราอยากไปมานาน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 มากแล้ว เพราะฉะนั้นบัตรแถวหน้าสุดจะต้องเป็นของฉันเท่านั้น ฮะ อะไรนะบัตรโซเอาแล้ว เป็นไปได้ยังไงอะแบบนี้เราก็ต้องไปหาบัตรในทวิตเตอร์แล้วไหมอะคือแบบไม่ยอมไม่ยอมยังไงก็ต้องได้ไป โหส่งราคาที่คนขายต่อบัตรกันในทวิตเตอร์แล้วทำไม up ราคาสูงกันขนาดนี้อะแต่ก็ยังมีคนซื้อกันทำไมนะไม่เข้าใจเลยขอคน educate เรื่องนี้หน่อยได้ไหมอะทำไมราคาบัตรคอนถึงแพงขึ้นขนาดนี้อะ
กดอัดยัง
กดแล้วครับจาน
สวัสดี ฉันคือนัก Educate เค เริ่มต้นที่ basic ก่อน อุปสงค์ อุปทาน อุปสงค์สำหรับสินค้าหรือบริการชนิดหนึ่ง หมายถึงปริมาณของสินค้า หรือบริการที่ผู้บริโภคมีความประสงค์จะซื้อในช่วงเวลาหนึ่ง ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้าหรือบริการชนิดนั้น อุปทานของสินค้าหรือบริการชนิดหนึ่ง หมายถึงปริมาณของสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายมีความประสงค์ หรือยินดีที่จะผลิตออกขายในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ระดับราคาต่างๆของสินค้าหรือบริการชนิดนั้น อาจจะไม่เห็นภาพ ลองดูกราฟนี้ P คือราคา Q คือจำนวนสินค้า เส้น S คืออุปทาน เส้น D คืออุปสงค์ จุดที่เส้นอุปสงค์และอุปทานตัดกัน คือจุดดุลยภาพ พูดง่ายๆก็คือ จุดที่ความต้องการซื้อและความต้องการขายเท่ากัน ที่ราคาดุลยภาพ PE และปริมาณดุลยภาพ QE เค ตอนนี้ได้กราฟมาละ คำถามต่อมาก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าเส้นอุปสงค์ เส้นอุปทาน ชันมากชันน้อย หมายความว่าอะไร ความยืดหยุ่นคือการตอบสนองของปริมาณซื้อหรือปริมาณขายต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจัยที่กำหนด แต่เดี๋ยวมันจะยาว ถ้าใครอยากรู้เรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อสินค้าอื่น และอุปสงค์ต่อรายได้ สามารถเข้าเรียนวิชา EC 211 เศรษฐศาสตร์จุลภาค หรือ EC 210 เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นของอาจารย์ Kriengkrai ได้ มีคลิปใน YouTube ด้วยนะ เราจะพูดแค่เรื่องความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคา และความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา เราจะหาความยืดหยุ่นได้2แบบ ก็คือแบบช่วง โดยใช้ค่ากลางเป็นตัวเปรียบเทียบตามสูตรนี้เลย และแบบจุด โดยใช้ระดับราคาที่เปลี่ยนแปลงตามสูตรนี้ นอกจากนี้ความยืดหยุ่นก็ยังบ่งบอกถึงลักษณะของสินค้าด้วยนะ เรามาดูลักษณะสินค้าตามความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาก่อน ความยืดหยุ่นมากที่สุดจะเป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เช่น สินค้าเกษตร ผักผลไม้ ความยืดหยุ่นมากจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นกระเป๋าแบรนด์เนม ของสะสมราคาแพง ความยืดหยุ่นคงที่จะเป็นสินค้าทั่วไปที่ผู้บริโภคสามารถควบคุมการบริโภคได้ ความยืดหยุ่นน้อยจะเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ เช่น อาหาร เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ความยืดหยุ่นน้อยที่สุด จะเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นในกรณีใดกรณีหนึ่ง โดยเฉพาะ เช่น โลงศพ ชุดแต่งงาน มา เรามาดูประเภทสินค้าตามความยืดหยุ่นของอุปทาน ความยืดหยุ่นมากที่สุด ความยืดหยุ่นมากที่สุด เป็นสินค้าที่ถ้าราคาสูงกว่าตลาดจะมีคนเสนอขายไม่จำกัด แต่ถ้าราคาต่ำกว่าตลาดจะไม่มีใครเสนอขายเลย อาจจะเกิดจากการแทรกแซงของรัฐ เช่น ข้าวเปลือก ใบยาสูบ ความยืดหยุ่นมาก เป็นสินค้าอุตสาหกรรม หรือก็คือสินค้าประเภทที่สามารถผลิตซ้ำได้ง่ายๆ ความยืดหยุ่นคงที่เป็นสินค้าทั่วไปที่ผู้ผลิตสามารถควบคุมปริมาณในการผลิตสินค้าได้ ความยืดหยุ่นน้อย เป็นสินค้าที่ต้องใช้เวลาในการผลิต เช่น สินค้าเกษตร หรือพวกเนื้อสัตว์ ความยืดหยุ่นน้อยที่สุด เป็นสินค้าที่มีชิ้นเดียว หรือเป็นสินค้าที่ผลิตมาในจำนวนที่จำกัด เช่น ที่ดินริมน้ำในกรุงเทพ กระเป๋าแบรนด์เนมที่เป็น Limited Edition หรือพวกตั๋วคอนเสิร์ต เมื่อนำกราฟอุปสงค์และกราฟอุปทานของบัตรคอนเสิร์ตมารวมร่างกัน เราก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ บัตรคอนเสิร์ตที่มีจำนวนบัตรที่จำกัดทำให้เส้นอุปทานมีความยืดหยุ่นเท่ากับศูนย์และบัตรคอนเสิร์ตที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยทำให้เส้นอุปสงค์มีความยืดหยุ่นมากกว่าหนึ่ง และจากเหตุการณ์ที่มีคนกดบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้ แสดงให้เห็นว่าผู้ขายตั้งราคาต่ำกว่าราคาดุลยภาพ ทำให้เกิดอุปสงค์ส่วนเกิน 1,363 ที่นั่ง ณ ราคา 5,500 บาทต่อที่นั่ง แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่กดบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้ สามารถซื้อและยินดีซื้อบัตรคอนเสิร์ตอีกทอดหนึ่งในราคาที่สูงกว่าตามกฎอุปสงค์ นั่นทำให้ส่วนใหญ่บัตรคอนเสิร์ตที่ซื้อขายกันอีกทอดหนึ่งจะมีราคาที่สูงกว่าราคาเดิมจ้า
เกร็ดความเหลี่ยมเพิ่มเติม ผู้ขายบัตรคอนเสิร์ตจะตั้งราคาให้เกิด excess demand อยู่แล้ว ดังนั้นในคอนเสิร์ตจึงจะมีที่นั่งน้อยกว่าจำนวนคนที่อยากเข้าชม เพื่อที่ในคอนเสิร์ตไม่มีที่ว่างเหลืออยู่ คอนเสิร์ตจะได้ม่วนๆจอยๆจ้า
อ่าแบบนี้นี่เองเข้าใจแจ่มแจ้งละกลไกตลาดตามหลักเศรษฐศาสตร์เป็นแบบนี้นี่เอง แต่เราก็ยังอยากได้บัตรอยู่ดีแพงแค่ไหนฉันก็จะอยากไปดูคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไปตามหาบัตรในทวิตเตอร์ต่อดีกว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนปล่อยบัตรที่อยากได้พอดีเลยอ่ะอุ๊ยทักไปซื้อดีกว่า
ฮ่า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 อีนี่เสร็จฉันโดนหลอกง่ายจริงๆ ได้เงินละขอบล็อกนะคะ
ฮะนี่เราโดนโกงเหรออืมไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
การซื้อบัตรคอนที่ซื้อขายกันอีกทอด ถึงเราจะเข้าใจหลักการแล้วว่าทำไมราคาถึงเพิ่มขึ้น แต่ก็ควรพินิจพิจารณาให้ดีก่อนซื้อ ระวังมิจฉาชีพที่ใช้ความต้องการซื้อของเรา และจำนวนบัตรที่จำกัดหาผลประโยชน์เข้าตัวเองด้วยนะ